ทุกอย่างจะดีเอง สาธุ
สาธุ สาธุ เอาไปมาเว้ย
ร้องเพลงแล้วบ่
ฮะ ป้ากับเฮ็ดตัวป้า ไม่หางูเว้ย เอาไปเฮ็ดงู ป้ากับเฮ็ดตัวไหนนะ แต่กระเป๋า กระเป๋า อย่ามาเฮ็ดตัวไหนนะ กระเป๋า ป้า กูตกเต็กแต่มากูตามเนี่ย ฮัลโหล
สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
สาธุ สาธุ
ทุกอย่างจะดีเอง สาธุ
สาธุ มา มา สาธุ
ทุกอย่างจะดีเอง
มาเยี่ยมคน มาเยี่ยมคน สาธุ สาธุ เอาไปด้วย สาธุ เอามา เอามาแม่ สาธุ ออกมา มาเยี่ยมคน มาเยี่ยมคน ออกมา ตู้สามาพิตามา แอบอู้ ออกมา ตู้สามากระเป๋า มา จ้า จ้า ฮัลโหล มาเยี่ยมคน มาเอาให้แล้ว มา มาเอา ออกมา มา มาเอาให้ลูก